ที่สีหายเบิงเฟียตคันนี้สีแดงสีแดงสดใสอองตองราคาแปดพันเก่าลอยเก่าทหายยุโรอันนี้ราคาเนาะจ้ะสวัสดีค่ะมัน,น,นมีกาศสิดข้าวเบิงรถมือสองของประเทศเนเธอร์แลนด์ แบบประเทศนอกเขาสีใส่รถขั้นบอกอยญยเนาะแบบขั้นนาหาักหนาลักเหมาะสำหรับทีว่ามันกระสีจอดง่ายๆ่มอเอลงพื้นที่ในการในการจอดรถเขาก็มีหลายแบบมอเตอรลงพื้นที่ในการจอดเนาะ ประมาณน,นี้เนาะคะ่ะเดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่งราคากันเอาสิโอ้ยคน,นอยู่ทังท้งๆเดี๋ยวพี่สิพาไปเบิ่งราคาและความแตกต่างของรถมือสองประเทศเนเธอแลนด์เนาะพี่มักคันนี้แม่พี่มากๆนี่สีขาว น่ารักมันเห็ดเอาเปาะอ,อยู่แต่ว่า,น,า,น,าน่นารักๆแ่ารบิ่ันแส้เพนกวินอ่ะเนี่ยอ้ายเช็คสน่ารักๆอันนี้อันนี้เปียกที่ห้องเปียกพี่ขับมาเป็น หาพันเก้าร้อยเกาสิบหายูโรโอเคโอใไห่หจะเสียหายบนเครื่องไห,ไหอ,อันนี้คนละขั้นกับหมูวานกันจ้ะขั้นหนึวานสิบี่แอร์แต่หมูนสิบแอ่ขั้นหนึสิบวแอร์เอาดีเลยเเนะโชาดีนยากเกแล้ dat is hij ben keur, bant mij. That look very nice everything, hè? Hmm. Huh? Many space. Ja, wat toch best wel ruim allemaal nog, hè? Nou wel. Vaak heb je die motorruimtes helemaal volgebouwd, maar dit wel nog. Oké. De nieuwe motor. Ja. แต่ราคาหนี่งช้แพงกว่าขอหมวาเนจะเพราะว่าเพราะว่าอ,อันนี้มันมีแอร์แต่ของในแต่ขั้นหมู่บ้านเนี่ยสีบอมีแอร์นีอ่อันนี้ขังในด้วยจ้ะ

อ๋อฉ oh, ันก well, uh, ็เคยไปด้วยแต่ไม่ได้ซื้อมาเลยฉันก็เลยไม่ได้ซื้อมาเลยแต่ก็มีคนที่ซื้อมาแล้ว ยากได้จะกทันสักครับเป็นน่านลักบีหมอันนี้ยี่ห้อเฟียสช่วงแข่ขายกันเลยได้จังอันนี้ของเฟียสนะคะอันนี้ของอีหยัง ราคาสีบรอแพงคือบานเฮาเด้ราคากับจิต่างกันอันนี้อันนี้เมอร์เซเดสเบนงามมากใช่ไหมช่วงรุ่นที่สองตั้งจากเมื่อวานเนตีกี่ขั้นหนึ่ง ราคาคันนี้หนึ่งพั่ร้อยเก้าสิบห้ายูโรตอนนี้เงื่นไทสามสิบแดเอาไปคุ้มกันเงื่นไยใดถึงราคาเดี๋ยวห้าสิไปลองมาไปล่องบึง เอารถไปล้องขับเบงเนาะคะ่ะสภาพรถยังใหม่แลดูดีอยู่แต่เขาสิเอาไปลองขัเ,เ,เิงเนาะเห็นรถขั้นขนาที่บอมันสิคือสิคือกันคล้ายๆกันแต่สิน,น้อยกว่าที่มาขั้นนี้ลหละ เพราะว่ามันอ่ามมาเยกมแต่ว่าผู้จัดการคนสนใจแค่นี้เดียวห้าสี่ไปล่องล่องเบงนาะค่ะแต่ขั้นนี้ราคาแพงขึ้นกว่าหม n ว่าเดี h ยวห้าสี่ไปล u องล t องเบงก o t and t h e n ั o u can easy t a k ข t ้ i ก g s you know มันถอดได้อกข้างหลังถอดได้ เออยูอีซี่พุทส์สตัฟเฮถ้าไปสองคนถ้าไปสองคนถอดแล้วก็เอานังแบบแบบนี้ได้ถ้าไปสองคนถอดแล้าาแบบแบบวก็เอากระเป๋าใส่ด้านหลังได้มุ้ยฮะ Funny. ่มันนั่ง Now, ได้สองคน want try ส,งสี่คน I want to try how you, how you sit เ huh? ฮ่อมันนั่งได้สองถึงสี่คนแต่มันกะสีน้อย So this one can go to the front mm -hmm. and then you sit. Can you so? Oh, yes, small, huh? Sure small, but when I put like this. Honey, honey, I bring nang Can bring back, huh? <laughs> honey, you can touch this one or not? <laughs> you can open. Honey, so put, put some uh, back. <laughs> <laughs> put, put some. Huh? <laughs> <laughs> honey. สำหรับคนนั่งข้างหลังมันกะสิติดเนาะจา้ะถ้านั่งระยะสันส่นๆโอเคแต่ถ้านั่งระยะไกลมันสิปวดขาตอนนี้เขาเอารถออกมาเชกเบึงด้านหนา้าถ้านั่งสำหรับสองคนน่ะมันสิโอเคมากเลยเพราะว่ารถบ่เอาพี่น้องแต่ถ้านั่งหลายคนกะ<อ>สิมีปัญหาสำหรับคนนั่งด้านหลังเยอะเลยะแค่ Still can sit not big but uh, you can sit. มันก็นั่งได้อยู่ Still can sit but I think when go sofa r not nice. นี่ย่าชัวร์รถคันนี้เป็นรถของโอปาเป็นรถของคนแก่อ่าคนแก่คนเยอรมันเนาะจ้ะเพิ่นเพิ่นขายต่อเพราะว่า พราะว่าเพื่อนเสียไปนั่งกับหลานไปใส่กับหลานมันกะสีเป็นออาถ้านั่งหลายคนมันโอเคแต่ว่าเพื่อนกะีไปกับหลานเนาะเป็นรถต่อจากโอป่าโอป่าก็คือคนแก่นะคะ แต่ผู้จัดก,การสนใจายแต่ขั้นนี้มันมีแอร์แต่ขั้นเมือ่อวานมันสีบอมมีแอร์อ่องูเรือ 6, <000. S 1> อันนี้6,000ยูโร6,000ยูโรเป็นเงินไทยสาตอนนี้เงินไทยมัน38เอา6,000ยูโรปุณ38 ตะขันหมู่บ้านบอมีแอร์กะสีราคาถูกกว่านี้เพราะว่าสภาพมันกระต่างกันนี่ราคารถมือสองของต่างประเทศราคากะสีค่อนข้างแตกต่างจากเมืองไทยเนะาะกะสีบอแพงคือบานห้องปันไดแล้วเขาก็มัดขั้น,นหน่อยๆส่วนมักมันสีจอดง่ายบอเปลืองเนื้อที่ สิหายบึงส่วนมากอะรถต่างประเทศอะสิจอดขางทาายังสีเนาะจ้ะจอดน้ำถนนขางทาายังสีเลยขาสิจอดน้ำข่างทางยังสีเลยทุกทุกประเทศพอสอีจอดรถน้ำถนนติดถนนแบบนี้เลยอันนี้เอามาล่องกันเนะเาะรถมาล่องกัน เอาราคารถมือสองต่างประเทศมาหาเบิงบาราคารถต่างประเทศกับราคารถเมืองไทยมีความแตกต่างกันจังใดเนาะค่ะแต่ว่า้านน้ำเข่ามันก็ตตองเสียค่าน้าเข่ามันกน็มันก็นเลยเทียถ่ยรถบานเฮาแพงเนาะจา้ะ but look very nice เ huh? ส yeah. ียพิจารารมากหลาย สำหรับพี่นะทายนั่งสองคนโอเคแล้วก็น,นั่งระยะไกลโอเคแต่ถ้านั่งระยะกไกลนี่มันบอกโอเคน่าเลิกฮะยาสวยมากฮะสวยมาก Beautiful car This one really look like honey, huh? Uh, you want to buy this one? Huh? You want to buy this one? Yeah. But you have to thinking. Um, when we go <coughs> far or how do when we take something? Yeah, but you can do? Because we cannot take nothing, huh? Yeah, Only two person and one dog. Only easy go together. We <laughs> can take uh, with I also. I want to do a, uh, a uh, you know. Năng để sống quân cầm You take carriage <coughs> also, <coughs> also, <coughs> eh? also. Yeah. And then you can put box on it, you know. Box, mm -hmm. small box, huh? And you easy bring things. <coughs> yeah. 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 <coughs> yeah. <coughs> สภาพพายนอกอีกครั้งหนึ่งรถมือสองด้วยจ้ะหกพันยูโรถ้าคิดเป็นเงินไทยเท่าตอนนี้ประมาณสองแสนสองหมื่นดพันบาทนะคะวางเงินไทยตอนนี้มันมันสามสิบสามสิบปดเนาะยูโรล,ละสามสิบแปดคิดเป็นเงินไทยเท่ากับโตประมาณสองแสน

นี่อ่าสภาพโชว์รูมเนาะจา้ะโชว์รูมโชว์รูมเต็นท์รถมือสองประเทศเนเธอร,แร์แลนด์มีตลกดเอเปอแอแป เบนกมัมีอันนี้เบนโอเคค่ะอเอาราคารถต่างประเทศกับราคารถบานเท่ามาให้เบิ้งขอแตกต่างเนาะจ้ะว่า รถมือสองบ้านเขาสภาพขังในขังนอกกับรถมือสองบ้านเฮาแตกต่างกันหน่อยหลายปันดแล้วกันราคาต่างกันหลายบอคลิปอีก็อาไว้แค่นี้เนาะคะ่ะขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจ เจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ